ทุกคนเคยสงสัยไหมครับ ว่าอะไรทำให้บางคนสามารถพัฒนาตัวเองได้อย่างต่อเนื่องนับ 10 ปี จนสามารถประสบความสำเร็จได้ แต่สำหรับบางคนที่มีเป้าหมายเหมือนกัน มีความทะเยอทะยานไม่แพ้กัน หรืออาจจะมากกว่าด้วยซ้ำกลับไม่สามารถไปถึงฝั่งฝันได้ ซึ่งสิ่งนี้จะสามารถอธิบายได้ด้วย concept หนึ่งที่เรียกว่า The Goldilocks Rule และใน podcast episode นี้ผมจะพาทุกคนมารู้จักกฎนี้กันครับ
You are listening to The Library Podcast on The Article.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The Library Podcast ในช่วง The Article กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ใน podcast episode นี้ผมได้นำบทความหนึ่งมาจากทางคุณเจมส์เคลียร์กับหัวข้อที่ว่า The Goldilocks Rule: How to Stay Motivated in Life and Business วิธีการรักษาไฟในการใช้ชีวิตและการทำงาน โดยเนื้อหานี้จะนำมาจากส่วนหนึ่งของหนังสือ Atomic Habits ครับ ผมจะขออธิบายก่อนว่า The Goldilocks Rule คืออะไร แต่หลังจากนี้ผมจะเรียกสั้นๆว่ากฎ Goldilocks แล้วกันนะครับ กฎ Goldilocks มีอีกชื่อหนึ่งที่เรียกว่า Just Right Principles ซึ่งมันจะอธิบายว่าเราจะมีไฟในการทำงานสิ่งต่างๆเนี่ยก็ต่อเมื่อสิ่งนั้นมันไม่ยากและไม่ง่ายจนเกินไป ถ้ายกตัวอย่างให้ทุกคนเห็นภาพมากขึ้นนะครับ สมมติว่าคุณอยากจะเล่นเทนนิสให้เก่งขึ้น แล้วผมให้คุณซ้อมกับเด็ก 4 ขวบ แน่นอนว่าการซ้อมครั้งนั้นก็คงจะน่าเบื่อมากเลยใช่ไหมครับ เพราะว่าคุณก็คงจะชนะทุกรอบ แต่ถ้าเกิดผมลองเปลี่ยนคู่ซ้อมของคุณเป็นนักกีฬามือโปรแทนล่ะครับ รอบนี้คุณก็อาจจะรู้สึกหมดไฟแทนใช่ไหมครับ เพราะทุกรอบเนี่ยก็คงจะจบด้วยการตีลูกเพียงแค่ไม่กี่ครั้ง คราวนี้ผมจะลองเปลี่ยนคู่ซ้อมของคุณเป็นคนที่มีความสามารถใกล้เคียงกัน แต่ก็อาจจะแอบเก่งกว่าคุณสักนิดนึง ในการซ้อมครั้งนี้มันก็จะมีการสลับกันชนะ สลับกันแพ้ เป็นเกมที่ค่อนข้างจะสูสี และแน่นอนสิ่งที่คุณจะรู้สึกเลยก็คือ คุณจะรู้สึกสนุกครับ และคุณก็จะโฟกัสกับการซ้อมเอามากๆ เพราะในจังหวะนั้นสิ่งที่คุณคิดจะมีเพียงอย่างเดียวครับ คือการเอาชนะอีกฝ่ายให้ได้ และนี่แหละครับคือกฎ Goldilocks มันคือหลักการที่ว่าเราทำในสิ่งที่มันท้าทายนะ แต่ว่ามันก็ไม่ยากเกินไป แล้วก็ไม่ง่ายจนเกินไป แต่อยู่ในจุดที่มันพอดี ผมอยากจะเล่าเรื่องราวของคนคนหนึ่งที่ชื่อว่าคุณสตีฟมาร์ติน ซึ่งเรื่องราวชีวิตของเขาเนี่ยเป็นสิ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจเอามากๆ แล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีด้วยสำหรับกฎ Goldilocks คุณสตีฟมาร์ตินนะครับ เขาเป็นทั้งนักแสดงตลก นักเขียน แล้วก็นักดนตรีที่ให้ความบันเทิงแก่ผู้ชมมากกว่า 5 ทศวรรษ เขาเริ่มทำงานตั้งแต่อายุ 10 ขวบที่ดิสนีย์แลนด์ในฐานะคนขายคู่มือเครื่องเล่นให้กับลูกค้า และหลังจากนั้นไม่ถึงปีเขาก็ได้มีโอกาสย้ายไปทำงานในร้านขายของเล่นมายากลแทน ซึ่งก็คือยังอยู่ในดิสนีย์แลนด์อยู่นะครับ และในช่วงเวลานั้นแหละครับ เขาก็มีโอกาสได้เรียนรู้ทักษะการแสดงต่างๆ จากคนในร้าน เพื่อนำไปแสดงให้กับลูกค้า แล้วเขาก็ทำไปได้ไม่นาน เขาก็รู้ตัวว่าตัวเขาเองเนี่ยชอบแล้วก็อยากจะเป็นนักแสดงตลกครับ ต้องขอบอกก่อนว่าตอนที่เขานำไปแสดงให้กับลูกค้าดูเนี่ย คือเขาไม่ได้แสดงเฉพาะการเล่นมายากลอย่างเดียว แต่ก็มีการผสมผสานระหว่างการเล่นตลก แล้วก็การเล่นมายากลอยู่ด้วย แต่สุดท้ายสิ่งที่เขาชอบเนี่ยก็คือการแสดงตลกครับ แล้วหลังจากนั้นคุณสตีฟเขาก็เริ่มฝึกฝนมากขึ้น แล้วก็ออกไปแสดงตามคลับเล็กๆ เป็นระยะเวลาสั้นๆ ประมาณ 1-2 นาที ซึ่งณเวลานั้นผู้คนเขาก็ไม่ค่อยให้ความสนใจเขาเท่าไหร่ครับ และมีอยู่ครั้งหนึ่งที่เขาต้องขึ้นแสดงทั้งๆที่ไม่มีผู้ชมเลยด้วยซ้ำ แต่พอเวลาผ่านไปคุณมาร์ตินเขาก็เริ่มเก่งขึ้น ระยะเวลาในการแสดงของเขาก็เพิ่มจาก 1-2 นาที กลายเป็น 20 นาที ซึ่งถือว่าเป็นการก้าวหน้าที่ดีเอามากๆ แต่ระยะเวลานี้นะครับ หลายๆคนอาจจะคิดว่ามันสั้น แต่ความเป็นจริงแล้วจาก 1-2 นาทีกลายเป็น 20 นาที ทางคุณสตีฟใช้เวลาประมาณเกือบ 1 ทศวรรษเลยนะครับ นั่นคือ 10 ปีกว่าเขาจะเพิ่มระยะเวลาการแสดงของเขา จาก 2 นาทีเป็น 20 นาที และกว่าเขาจะกลายเป็นนักแสดงตลกที่โด่งดังระดับโลก ก็ใช้เวลาถึง 18 ปีเลยนะครับ ซึ่งผมอยากให้ทุกคนลองนึกถึงสถานการณ์คุณมาร์ตินสักนิดนึงครับ ว่าการเป็นนักแสดงตลกที่ต้องแสดงคนเดียวบนเวที ถือว่าไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เพราะสิ่งหนึ่งที่ทางคุณมาร์ตินจะต้องเจอทุกๆ ครั้งเวลาขึ้นแสดง ก็คือความกดดันจากผู้คนเวลาที่ไม่รับมุกครับ ณ เวลานั้นผมเชื่อมากเลยว่าทางคุณมาร์ตินจะต้องรับแรงกดดันมหาศาลเอามากๆ แต่ถึงแม้ว่าเขาจะรู้สึกแบบนั้น เขาก็ยังจะต้องฝืนตัวเองให้แสดงต่อจนจบครับ และนี่คือสิ่งที่ชายคนนี้ต้องเผชิญตลอดระยะเวลา 18 ปี กว่าเขาจะประสบความสำเร็จ และด้วยสาเหตุนี้แหละครับ เรื่องราวของคุณมาร์ตินจึงเป็นตัวอย่างการปฏิบัติในชีวิตจริงที่ดีเอามากๆสำหรับคอนเซปต์ของกฎโกลดีล็อกส์เพราะเขาเริ่มจากการแสดงเพียง 1-2 นาที และค่อยๆเพิ่มเวลามากขึ้นในทุกๆปี เขาจะคอยหาเทคนิคใหม่ๆมาปรับใช้กับการแสดงของเขา และพยายามทำให้ผู้ชมเนี่ยสนุกมากขึ้น มันจึงกลายเป็นสถานการณ์ที่เขาจะสามารถสะสมความสำเร็จเล็กๆน้อยๆมากพอ เพื่อที่จะให้เขาเนี่ยมีกำลังใจในการไปต่อได้ แล้วก็ยังมีความผิดพลาดในปริมาณที่รับไหว เพื่อผลักดันให้ตัวเขาพัฒนาตัวเองมากขึ้น ซึ่งทั้งสองตัวอย่างของการใช้กฎ Goldilocks ไม่ว่าจะเป็นการซ้อมเทนนิส หรือว่าเป็นเรื่องราวชีวิตของคุณสตีฟมาร์ติน ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะเห็นภาพมากขึ้นแล้วว่ากฎ Goldilocks เนี่ยมันเป็นในรูปแบบไหน และทุกคนจะสามารถนำมาใช้กับชีวิตได้ยังไง ไม่ว่าคุณจะทำงานสายไหนนะครับ ผมก็เชื่อว่าคุณสามารถนำวิธีการนี้นำไปปรับใช้ในชีวิตได้ ไม่ว่าคุณกำลังจะเริ่มทำธุรกิจ หรือกำลังเรียนรู้ทักษะใหม่ๆอยู่ ก็อยากให้บอกตัวเองเอาไว้ครับว่าแน่นอนว่าเรื่องของการตั้งเป้าหมายที่สูงมันเป็นสิ่งที่สำคัญ แต่สุดท้ายแล้วถ้าเราโฟกัสกับเป้าหมายที่อยู่ตรงยอดมากเกินไป บางทีมันอาจจะกลายเป็นดาบสองคมที่กลับมาแทงเราก็ได้ มันอาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้ไฟในตัวเราเนี่ยมอดได้ไวขึ้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราควรทำคือการกำหนดเป้าหมายที่มันไม่อยู่ไกลเกินเอื้อม อยู่ในจุดที่เรารู้สึกว่าเราไปถึงได้นะ แต่เราต้องทำเต็มที่ และแบบนั้นแหละครับ มันจะเป็นการผลักดันให้เราทำเต็มที่ทุกครั้ง เวลาที่เราเจออุปสรรคใหม่ๆ หรือว่าเจอกับเป้าหมายใหม่ๆ เพราะเรารู้อยู่ในใจว่าเราเนี่ยสามารถทำได้ แต่เราต้องใส่ all in เราต้องเต็มที่กับมัน และเมื่อคุณทำสำเร็จ คุณก็จะเกิดเป้าหมายใหม่ขึ้นมาที่สูงขึ้น และมันก็จะวนลูปเป็นอย่างนั้นครับ คุณจะทำในสิ่งที่คุณมองว่ามันท้าทาย แล้วคุณทำสำเร็จ คุณก็จะมีแรงกายแรงใจ แล้วก็แรงไฟในการทำสิ่งต่างๆมากขึ้น แล้วคุณก็จะกำหนดเป้าหมายใหม่ที่อยู่สูงขึ้นกว่าเดิม แต่ก็ยังอยู่ในจุดที่เอื้อมได้ และในภาพเล็กๆ มันอาจจะเป็นการเติบโตที่ดูไม่ได้เยอะอะไร แต่ถ้าเกิดซูมออกมาแล้วมองภาพใหญ่ คุณจะเจอการเติบโตที่สูงแบบ exponential หรือว่าสูงแบบก้าวกระโดดอย่างแน่นอนครับ เหมือนกับเรื่องราวนึงที่ได้บอกไว้ในหนังสือ Atomic Habits ครับ ก็คือถ้าเกิดคุณสามารถพัฒนาตัวเองอย่างน้อย 1% ในทุกๆวัน แน่นอนในช่วงเวลานั้นคุณจะไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงหรอกครับ แต่ถ้าเกิดเรากำลังพูดถึงระยะเวลา 1 ปีล่ะ ถ้าเกิดคุณสามารถพัฒนาตัวเอง 1% นะครับ ทุกๆวันเป็นระยะเวลา 1 ปี นั่นเท่ากับว่าในวันที่ 365 คุณได้เก่งมากขึ้นกว่าเดิมแล้วถึง 37 เท่าเลยนะครับ และนี่คือพลังของการพัฒนาตัวเองอย่างน้อย 1% ในทุกๆวัน ตอนนี้เราได้ครอบคลุมหัวข้อของกฎ Goldilocks ไปแล้ว อีกส่วนหนึ่งที่เป็นส่วนสำคัญไม่แพ้กันในการรักษาไฟในตัวเราให้เราสามารถพัฒนาต่อไปได้เรื่อยๆ ก็คือการวัดความก้าวหน้าของเราครับ เราควรกำหนดเป้าหมายที่เฉพาะเจาะจง แล้วก็สามารถวัดผลได้ ไม่ว่าเป้าหมายนั้นจะเกี่ยวในเรื่องของด้านการงาน สุขภาพ ความสัมพันธ์ แล้วก็การพัฒนาตัวเองโดยรวม เมื่อเรากำหนดเป้าหมายได้แล้วนะครับ เราก็จะสามารถเริ่มติดตามความคืบหน้าของเราได้ อาจจะเป็นการจดโน้ตใช้แอปติดตามนิสัย หรือเพียงแค่อาจจะนั่งคิดถึงสิ่งที่คุณได้ทำไปแล้วในวันนั้น หรือว่าในอาทิตย์นั้น อย่างส่วนตัวผมเอง ผมก็จะมีการวางแผนแบบรายปีเอาไว้ในแอป Notion ของผมครับ ซึ่งถ้าเกิดผมสามารถขยับเข้าใกล้เป้าหมายของผมได้มากขึ้นแล้วเนี่ย ใน Notion มันก็จะโชว์เลยว่าผมได้เดินมาจากจุดเริ่มต้นมากี่เปอร์เซ็นต์แล้ว และยังเหลืออีกกี่เปอร์เซ็นต์กว่าผมจะไปถึงจุดมุ่งหมายที่ผมต้องการ ซึ่งสำหรับผมเองเนี่ยหลังจากที่ผมได้ลองใช้ผมมองว่ามัน work เอามากๆครับ เผื่อใครที่ใช้ Notion อยู่ก็สามารถลองไปทำได้นะครับทำให้เป้าหมายของคุณดูกลายเป็นเปอร์เซ็นต์ เพราะข้อดีของการมีเป้าหมาย แล้วคุณทำให้มันเห็นภาพมากที่สุดเนี่ย ยิ่งถ้าเกิดคุณสามารถเห็น progress หรือว่าระยะทางที่คุณคืบหน้าได้แล้วเนี่ย มันจะเป็นการเพิ่มเรียกว่ากำลังใจให้คุณเยอะมากเลยครับ แต่สิ่งหนึ่งที่เราทุกคนจะต้องเจอเลยก็คือ ในบางช่วงเวลาครับ เราอาจจะไม่ได้เจอกับความก้าวหน้าเลย ซึ่งผมอยากให้ทุกคนคำนึงไว้เสมอว่ามันเป็นเรื่องปกติครับ หลายๆ ครั้งการเดินทางของเรามันก็ไม่ได้เป็นเส้นตรง อาจจะมีเลี้ยวบ้าง ถอยหลังบ้าง แต่สุดท้ายถ้าเรายังเดินต่อไป เราจะเดินไปถึงจุดมุ่งหมายที่เราตั้งไว้ได้แน่นอนครับ และนั่นนะครับคือบทเรียนจากบทความ The Goldilocks Rule วิธีการรักษาไฟในการใช้ชีวิตและการทำงาน ที่ทางทีมงาน The Library และตัวผมได้สรุปมาให้ โดยภาพรวมนะครับ ผมมองว่า 2 วิธีนี้ถือว่าเป็นวิธีที่ดีเอามากๆเลยครับ มันเป็นวิธีที่จะช่วยรักษาเรียกว่า แรงบันดาลใจของเรา หรือว่าไฟในร่างกายของเราเนี่ยให้ลุกโชนอยู่ตลอดเวลา เพราะว่าบางทีเราส่วนใหญ่จะชอบเห็นภาพของความสำเร็จในรูปแบบที่มันยิ่งใหญ่แล้วถูกต้องไหมครับ เราเห็นยูทูบเบอร์คนนี้สำเร็จมากเลย เขามี 3 ล้าน Subscriber เอ้ย เราก็อยากจะมีเท่าเขา เราเลยเริ่มต้นทำ แต่สุดท้ายสิ่งที่เรามองเห็นคือเราอยากจะไปถึง 3 ล้าน แต่ทุกวันนี้ เอาเพียงแค่ 1,000 Subscriber เรายังทำไม่ได้เลย สุดท้ายมันจะเป็นการ demotivate ครับ หรือว่าทำให้เราเนี่ยหมดไฟแทน เพราะฉะนั้นการตั้งเป้าหมายที่อยู่ในจุดที่เราสามารถเอื้อมถึงได้ จึงเป็นเรื่องที่สำคัญเอามากๆครับ ไม่ว่าคุณจะเริ่มพัฒนาตัวเองในด้านไหนก็แล้วแต่นะครับ มันเป็นเรื่องสำคัญเอามากๆ ที่จะต้องตั้งเป้าหมายในระยะยาว แต่สุดท้ายครับ เราไม่ควรโฟกัสที่จุดหมายนั้นครับ เราเพียงแค่ต้องตั้งมันไว้ แล้วก็ปล่อยมันไว้ครับ แล้วกลับมาดูว่าคุณสามารถทำอะไรได้บ้างในวันนี้ ถ้าอีกหลักการหนึ่งถ้าผมจะเปรียบเทียบให้ทุกคนเห็นภาพมากขึ้น อารมณ์เหมือนเวลาคุณเล่นฟุตบอลครับ ถ้าเกิดคุณโฟกัสที่เป้าหมายของคุณ ซึ่งก็คือการชนะใช่ไหมครับ คุณต้องได้แต้ม หลักการมันจะเหมือนกับว่าคุณเพียงเอาแต่จ้องกระดานแต้มครับ แล้วคุณก็หวังว่าเมื่อไหร่คะแนนมันจะเพิ่มขึ้น แต่ตัวคุณเนี่ยไม่ได้วิ่งทำคะแนนเลย อันนั้นคือหลักการของการที่คุณโฟกัสแต่เป้าหมายระยะยาว เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณควรทำคือโฟกัสสิ่งที่อยู่ตรงหน้าครับ อะไรที่คุณสามารถทำได้และโฟกัสแค่สิ่งสิ่งนั้นครับ แล้วพอคุณเริ่มลงมือทำได้แล้ว สิ่งถัดไปก็คือการกลับมาวัดตัวเองครับ กลับมาวัดว่าสิ่งที่คุณได้ทำมาเนี่ย คุณได้มาไกลจากจุดเริ่มต้นขนาดไหนแล้ว เพื่อจะเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวคุณนะครับ ในการมีแรงไฟในการไปต่อเพื่อพบเจอกับอุปสรรคที่มากขึ้นในอนาคต โดยสรุปนะครับ มีอยู่ 2 สิ่งที่คุณสามารถทำได้เพื่อรักษาไฟในการใช้ชีวิต หรือว่าในการทำงานเนี่ยได้ในระยะยาว อย่างแรกคือการใช้กฎ Goldilocks และอย่างที่ 2 ก็คือการวัด progress ของคุณนะครับ หวังว่า podcast episode นี้จะช่วยให้ทุกคนสามารถบริหารไฟในการทำงาน และการใช้ชีวิตได้มากขึ้นนะครับ และก่อนที่เราจะจากกันไป ผมมีข่าวที่น่าตื่นเต้นมาอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังกันครับ ในเร็วๆนี้ทาง The Library จะมีเนื้อหาสุดพิเศษเป็น Premium Content ซึ่งจะเป็นเนื้อหาที่เจาะลึกมากขึ้น มี Case Study ของคนและบริษัทที่ประสบความสำเร็จมากมาย มาถ่ายทอดให้ทุกคนได้เรียนรู้กันครับสำหรับใครที่ฟัง podcast ของ The Library เป็นประจำอยู่แล้ว และรู้สึกว่าอยากเรียนรู้เนื้อหาที่เข้มข้นมากขึ้น Premium Content จะตอบโจทย์คุณอย่างแน่นอนครับ โดยจะมีเนื้อหาใหม่ๆมาอัปเดตให้คุณทุกอาทิตย์ ซึ่งทุกคนสามารถเข้าถึงเนื้อหา Premium Content นี้ได้ผ่านเว็บไซต์ของทางเรา โดยเราจะเปิดให้บริการในเร็วๆนี้นะครับ และถ้าเกิดใครอยากเรียนรู้ผ่านการอ่าน ก็สามารถหาซื้อหนังสือได้จาก The Library Shop นะครับ ทุกหนังสือที่เรามีนั้นถูกคัดเลือกมาเป็นอย่างดี และหวังว่าทุกคนจะได้อ่านสักครั้งในชีวิต ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่เข้ามาฟัง podcast episode นี้จนจบสำหรับวันนี้ทางทีมงาน The Library และตัวผมเองขอลาไปก่อนและขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีนะครับ สวัสดีครับ